ติวผ่านกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาติวผ่านให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อเพื่อคุณจะได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการสอบนายหน้าว่ามันไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแต่วันนี้ง่ายมากถ้าคุณเข้าใจมันนะมาเรามาฟังกันเลยค่ะถามว่าการประกันภัยตัวเรือจะสิ้นสุดลงโดยอัตโนมัติในกรณีใดบ้างก็การเปลี่ยนแปลงธงชาติเรือเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนแปลงธงชาติเรือเตรียมตัวได้เลยค่ะว่าประกันภัยสิ้นสุดทันทีข้อที่1ใช่เหมือนกันนะคะขอการเปลี่ยนแปลงสมาคมมาตรฐานเรือเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนแปลงมาตรฐานเรือเปลี่ยนแปลงนะคะสมาคมมาตรฐานเรือประกันภัยสิ้นสุดทันทีเช่นกันข้อนี้ก็ใช่ค่ะข้อการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของเรือไอ้นี่ก็หนักเข้าไปใหญ่เมื่อไหร่เปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของเรือประกันภัยก็สิ้นสุดเช่นกันนะจ๊ะฉะนั้นทั้ง3ข้อเป็นข้อที่ถูกต้องฉะนั้นข้อคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คืององู ถูกทุกข้อนั่นเองค่ะถามว่าข้อนี้คุณจะตอบข้อไหนได้อย่างมั่นใจไหมคุณต้องเข้าใจค่ะหากคุณเข้าใจคุณก็จะตอบมันได้อย่างง่ายดายวันนี้เอาไปหนึ่งข้อนะคะคุณจะได้สอบผ่านมันได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าสอบแล้วก็ยังไม่ผ่านไม่รู้จะต้องทำอย่างไรทักมาเดี๋ยวฉันแนะนำให้คุณเองค่ะว่าการสอบไม่ได้เป็นเรื่องยากคุณต้องจำและก็ต้องเข้าใจไปพร้อมๆกันคุณจะได้สอบมันได้อย่างง่ายดายแล้วก็สอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกครั้งนี้ขอให้คุณโชคดีค่ะ